คุณอยากรู้ไหมว่ากรุงศรีอยุธยาที่ถูกปกครองโดยพระมหากษัตริย์ สามสิบสาม พระองค์ ล่มสลายได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆ ได้ใจความ กรุงศรีอยุธยา อาณาจักรที่รุ่งเรืองกว่า สี่ร้อย ปี แต่สุดท้ายกลับล่มสลายลงในปีพศ สองสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งในสาเหตุสำคัญคือความแตกแยกภายในราชสำนัก การแย่งชิงบัลลังก์และการเมืองที่ไม่มั่นคง เศรษฐกิจที่เคยมั่งคั่ง เริ่มเสื่อมถอยจากการคอร์รัปชันและการผูกขาดการค้า ขุนนางและกองทัพอ่อนแอ ขาดการฝึกฝนและความสามัคคีทำให้บ้านเมืองไร้การป้องกันที่เข้มแข็ง ในขณะเดียวกัน อาณาจักรพม่ากลับแข็งแกร่งขึ้น และวางแผนโจมตีอยุธยาอย่างต่อเนื่อง เมื่อกองทัพพม่ายกมาประชิดกำแพง กรุงศรีอยุธยาที่อ่อนแรง ก็แทบไร้พลังต่อต้าน ไฟสงครามเผาผลาญวัดวาอาราม พระราชวัง และบ้านเมืองจนกลายเป็นซากปรักหักพัง การล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่เพียงเพราะศัตรูจากภายนอก แต่เกิดจากความอ่อนแอภายใน นี่คือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของความสามัคคี และความเข้มแข็งของชาติ เป็นยังไงกันบ้าง หากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ